เรื่องมีอยู่ว่าไพ่ยิปซีแม่นจริงไหม หรือจะสู้ไพ่ป๊อกเด้งวัดดวงไปเลย สวัสดีค่ะทุกคน แจนเองนะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์เฉียดตายทางการเงิน คือแจนเป็นสายมูตัวแม่ แต่พักหลังๆ เริ่มเอ๊ะใจ ปกติก็ดูดวงตามหมอดูออนไลน์ไปเรื่อย แต่ช่วงนี้ชีวิตมันพีคเกินเบอร์ไงทุกคน พีคแบบติดลบอะเลยตัดสินใจไปหาอาจารย์ดังย่านลาดพร้าว อาจารย์ทักมาเป็นชุดเลยจ้า กรรมเก่า blah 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 ต้องทำบุญเท่านั้นเท่านี้ แจนก็ใจง่าย โอนไปสิจ้ารออะไร แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้นไง แถมเงินในบัญชีเริ่มร่อยหรอ วันนั้นเลยตัดสินใจลองเสี่ยงดวงแบบบ้านๆ ไปเล่นป๊อกเด้งกับเพื่อน ปรากฏว่าได้ ได้คืนมาเกือบหมดที่เสียไปกับการดูดวงอะทุกคน ตอนนั้นคือ stun ไปเลย นี่ตู่โดนหลอกแล้วใช่ไหม ถ้าทุกคนชอบเรื่องผี เอ้ย เรื่องดวงแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้แจนด้วยนะคะ แล้วทุกคนล่ะคะ เคยเจ็บใจกับการดูดวงแบบแจนบ้างไหม หรือใครเคยรวยเพราะป๊อกเด้ง มาแชร์กันหน่อย ตกลงเราควรพึ่งตัวเอง หรือพึ่งดวงดี หรือจริงๆ แล้วเราแค่ต้องมีสติ